สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกวันนี้ผมจะพามาตกปลาที่บ่อเป็นบ่อพักน้ำ คือ มันจะต้องมีปลาที่เข้ามาจากแม่น้ำบ้างหรืออาจจะมีปลามาจากบ่อใหญ่บ้างเพราะว่ามันจะเป็นท่อที่ เขาเรียกอะไร ทำทางเดียวกันเวลาน้ำจะเข้ามันต้องเข้าบ่อนี้ก่อนสูบเข้ามาบ่อนี้แล้วมันจะไปไหลเข้าบ่อใหญ่อ่าเพราะฉะนั้น มันต้องมีปลาบ้างดิเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสกันนะครับเป็นบ่อแคบๆได้ปลาแน่นอนเออไม่ต้องไม่ต้องถามว่าจะได้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันต้องมีปลานะไปตกปลาต้องมีปลาโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ ติดตามชมกันนะคะนี่ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ก็จะเป็นเอ่อพร้อมตกนะฮะ X สิบ พลัส นี่ฉีกซองใส่น้ำตกได้ทันที ไม่ต้องพิรีพิไรกลิ่นหอมเย้ายวนใจนะครับเป็นปลานี่อยากจะกระโดดขึ้นมาแล้วด้วยความ ละเอียด ดูความละเอียดดูความละเอียดนี่ดูความฟุ้งถ้ามันไปอยู่ในน้ำจะเกิดอะไรขึ้นครับฟุ้งขนาดนี้เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันเลยดีกว่าไป เฮียลากอะ โดน เฮียใหญ่นะเนี่ย ปากบนด้วยนะครับ นี่ โอ้ เน้น เน้น เข้าเลย โดน มา ใหญ่นะเหรอ ใหญ่ จัดเลย นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ ครับ ใหญ่นะเหรอ ใหญ่ ใหญ่จัดเลย มานี่ คือต้องบอกก่อนว่ามันก็จะมีจุดที่กินยากนะครับกินยากอย่างเช่นว่าเราใช้เหยื่อสูตรเดิมๆกลิ่นเดิมๆเนี่ยครับ มันเริ่มเคี่ยวแล้วคราวนี้ผมก็เลยเอาหัวเชื้อน้ำสตอมนะครับกลิ่นวานิลานะตัวนี้จะมีความเป็นนมแมวเยอะหน่อยนะครับก็ใส่เข้าไปก็เริ่มกลับมากินนะครับคือถ้าใครเป็นคนที่ตกปลาเนี่ยจะรู้เลยว่าการตกปลาชิงหลิวหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนกลิ่นหรือไม่ไม่ล่อหลอกมันบ้างเนี่ยนะครับในการเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยน เอ่อเหยื่อบ้างนะครับก็มันก็จะกินช้านะจากความรู้สึกของผมที่ผมตกนะครับพอเปลี่ยนเป็น Storm ใส่เข้าไปฟิวชั่นกันผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันกลับมากินดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะหายไปนะครับมันอาการนี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันโดนเยอะๆเนี่ยนะครับมันเหมือนมันจะไปบอกเพื่อนมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆความรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่ามันมันไม่เข้านะครับก็เลย ต้องเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะ จากที่ผมได้ลองเทสเหยื่อนะครับก็รู้สึกว่ามันตกง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปซื้อหัวเชื้อมาเพิ่มละเพราะตัวนี้มันมีฟีโรโมนอยู่ในตัวตัวเนี่ยเนี่ยสังเกตนะครับเหยื่อเนี่ยนะครับมันจะมีความละเอียดที่พอดีนะครับเวลาปั้นเนี่ยติดเบ็ดดีมากนะครับแต่เวลาลงน้ำเนี่ยจะฟุ้งกระจายนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีฟีโรโมนด้วยอย่างที่ต้นคลิปที่ผมปาปาเหยื่อให้ดูนะครับว่าเออมันฟุ้งกระจายนะแล้วแล้วข้างล่างเนี่ยคือ
ครับในอยู่แล้ว
ระยะเวลาการการการที่แบบปลาจะเข้ามาพอดีเนี่ยนะครับฟุ้งๆแบบนี้คือปลามันดูดเข้าง่ายนะฮะสบายๆเลยเนี่ยนะครับคือ มันโอเคนะสำหรับผมมันโอเคนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายแล้วก็แบบสำเร็จรูปมาเลยอะ ฉีกซองใส่น้ำตกได้ทันทีประมาณนี้ประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้สูตรนี้นะครับในปริมาณที่มากขึ้นแต่ซื้อแค่ซองเดียวเนี่ยสามารถนำหัวอาหารมาผสมกับตัวในถุงได้เพราะว่าตัวนี้มันอัดแน่นด้วยฟีโรโมนนะครับสามารถที่จะเจือจางได้มากกว่านี้อีกนะฮะแต่ถ้าใครสนใจที่จะแบบสดๆเลยลองแบบแรงๆดูเลยก็ได้นะครับมันเป็นปริมาณที่เหมาะสมแล้วที่ทางเราจัดทำขึ้นมาประมาณนี้ซองนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับตกได้ทั้งวันเนี่ยวันนั้นผมไปตก สามสี่ ชั่วโมงนะฮะก็ยังไม่หมดเลยสุดท้ายก็ต้องเทให้ปลากินนะครับตัวนี้ปริมาณเยอะนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะไม่ต้องซื้อหัวเชื้อ มาผสมอีกแล้วอ่าก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันจะเอาไป adapt กันเองประมาณนี้ครับผม